สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน และก็สร้างกระเป๋าเงิน ดิจิตอลโทเค็นนะครับ กระเป๋าเงินโทเค็นนะครับ จากแอป imToken นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้ท่านเตรียมอุปกรณ์นะครับหนึ่งโทรศัพท์ แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันลงในโทรศัพท์นะครับ และกระดาษ และปากกานะครับ เพื่อใช้ในการจด User หรือ Password นะครับ และคีย์กู้คืนข้อมูลนะครับ เผื่อท่านลืมนะครับ หรือเปลี่ยนโทรศัพท์อย่างนี้เราก็สามารถที่จะกู้คืนกระเป๋าเงินตัวนั้นได้นะครับ แต่ถ้าท่านไม่จดบันทึกอะไรไว้เลยนะครับ เวลาโทรศัพท์ท่านมีปัญหา หรือเกิดอะไรสักอย่างที่ให้ท่านใช้โทรศัพท์เครื่องนั้นไม่ได้นะครับ ถ้าแล้วท่านต้องเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่ ท่านไม่สามารถที่จะกู้คืนกระเป๋าเงินได้เลยนะครับ ถ้าท่านไม่จดไว้นะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาติดตั้งแอปพลิเคชันลงในโทรศัพท์ก่อนนะครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ Play Store นะครับ ถ้าเป็น iPhone หรือ Apple นะครับ ก็จะเป็น App Store นะครับ กดช่องค้นหานะครับ หรือ Search นะครับ ช่องค้นหาแอปและเกมนะครับ แถบข้างบนนะครับ แต่ถ้าเป็น iPhone จะอยู่ข้างล่างนะครับ จะอยู่ข้างล่างขวามือนะครับ เป็นรูปแว่นขยายนะครับ ณ ที่นี้ผมใช้ Android นะครับ พิมพ์คำว่า imToken แล้วก็กดค้นหานะครับ หรือกดเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นมันจะมาหน้านี้นะครับ ให้ท่านกดติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ imToken Bitcoin and Ethereum นะครับ ติดตั้งเลยครับ รอจนมันติดตั้งเสร็จนะครับ พอแอปติดตั้งเสร็จนะครับ มันจะขึ้นคำว่าเปิดขึ้นมาให้เรานะครับ ให้เรากดเลือกคำว่าเปิดนะครับ สังเกตตรงที่ผมแตะดีๆนะครับ มันจะเป็นจุดวงกลมสีขาวนะครับ และทีนี้เข้ามาในแอปเสร็จแล้วนะครับ มันจะมาหน้านี้นะครับ กดคำว่า Create Identity นะครับกดเลือก I have read and again To the Trim นะครับ กด เลือกให้มันเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด Confirm ตรง Identity Name นะครับ ให้เราตั้งอะไรก็ได้ที่เราสามารถจำได้นะครับ ที่เราสามารถจำได้และให้จดบันทึกไว้ในกระดาษที่ผมบอกให้เตรียมไว้ตั้งแต่ ตอนเริ่มต้นนะครับ กดแตะ ครั้งหนึ่งนะครับ กดเลือกครั้งหนึ่งนะครับ แตะครั้งหนึ่งให้แป้นพิมพ์มันเด้งขึ้นมานะครับ แล้วเราก็พิมพ์ ที่เราจะตั้ง ชื่อของเรานะครับ หรือเปรียบเสมือน username นะครับ แล้วให้ท่านนะครับตั้ง password นะครับ8ตัวนะครับ โดยใช้อักษรตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็ก แล้วก็ ตัวเลขผสมกันนะครับ ตัวอักษรตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วก็ตัวเลขผสมกันนะครับ8ตัวห้ามต่ำกว่า8ตัวอักษร นะครับ และให้ท่านยืนยัน password อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่องข้างล่างนะครับ repeat password นะครับ อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แตะเลือกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวช่องที่3จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ถ้าท่านใส่นะครับ ใช้คำอะไรก็ได้หนึ่งคำเพื่อที่ กันเวลาเราลืมนะครับ หรือยืนยันตัวตนของเราอีกชั้นหนึ่งนะครับ กด confirm ทีนี้มันจะบอกให้เรา backup นะครับ มันจะบอกให้เรา backup คำศัพท์เพื่อที่จะสามารถกู้คืนกระเป๋า เงิน ได้นะครับ เป็นคำศัพท์ 12 คำนะครับ ให้ท่านเตรียมปากกาแล้วก็กระดาษจดไว้ดีๆนะครับ กด Backup Now ครับ Under Tool นะครับ ให้ท่านนะครับจด คำศัพท์นะครับเรียง จากซ้ายไปขวานะครับตั้งแต่แถวบน ต่อเรียงลำดับลงมาเรื่อยๆนะครับจนถึงแถวสุดท้าย นี่นะครับคำที่1สังเกตดีๆนะครับมันจะมีเลข1เลข2เลข3นะครับคำที่1คำที่2คำที่3นะครับ4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ จดเรียงตามนี้เลยครับ ห้ามทำหายนะครับขอย้ำว่าห้ามทำหายถ้าท่านทำหายนะครับไม่มีใครสามารถที่จะ ช่วยกู้คืนกระเป๋าเงินของท่านได้นะครับแม้ว่าท่านจะมีเงิน กี่ล้านก็ตามนะครับ ไม่ย้ำนะครับว่าไม่มีใครสามารถช่วยท่านได้ เก็บให้ดีๆห้ามทำหาย แม้กระทั่งเทวดาก็ช่วยท่านไม่ได้นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ซื้อตู้เซฟมาใส่เลยครับ จำรหัสอะไรที่หน้าอีกละจำรหัสตู้เซฟ พอท่านจดเสร็จแล้วนะครับจดบันทึกเสร็จไว้ในกระดาษเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกด Confirm Backup นะครับ Confirm Backup แล้วทีนี้มันจะมาหน้านี้นะครับให้ท่าน กดเลือกนะครับ คำศัพท์ตามที่ท่านได้จด ไว้เมื่อกี้นะครับตั้งแต่คำที่1ถึงคำที่12นะครับเรียงตามลำดับให้ถูกต้องนะครับ ถ้าท่านไม่จดไว้นะครับ ท่านจะไม่สามารถผ่านหน้านี้ไปได้นะครับ กรุณาใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน สำหรับตัวท่านเองนะครับ พอใส่เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกด next เลยครับ เราสร้างกระเป๋าเงินของเราเสร็จแล้วนะครับ กด start now next ไปเรื่อยๆนะครับ Get started เสร็จแล้วนะครับ วิธีสร้างกระเป๋าเงินนะครับ ไม่ง่ายนะครับ และทีนี้ ถามว่า สร้างเสร็จแล้วเราจะแชร์ให้คนอื่น ส่ง โทเค็นหรือส่งเงินดิจิตอลเนี่ยเข้ามาให้เรายังไงนะครับ หรือส่งเลขบัญชีให้คนอื่นโอนเงินมาให้เรายังไงนะครับ ให้ท่านสังเกตนะครับ สังเกต สี่เหลี่ยมสีฟ้านะครับ มันจะมีคำว่า ETH นะครับ ข้างบนนะครับ ใต้คำว่า wallet นะครับ มันจะมีใต้ คำว่า wallet นะครับ มันจะมีคำว่า ETH นะครับ ใต้คำว่า ETH มันจะมีชุดตัวเลขชุดหนึ่งนะครับ ที่เริ่มต้นด้วย0แล้วก็ x ให้ท่านกด เลือกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วมันจะมาหน้านี้นะครับ อันดับแรกเลยท่านกด copy กด copy ถ้ากลัวมันไม่ copy ให้กดสัก10 ครั้งก็ได้นะครับ และให้ท่านกดแชร์นะครับ กดแชร์มันจะได้ทั้ง2วิธี ถ้าแชร์วิธีนี้มันจะได้ทั้ง2วิธีนะครับ กดแชร์นะครับ แล้วมาหน้านี้ท่านให้ท่านนะครับ กดแชร์อีกครั้งหนึ่ง สังเกตตรงที่เป็นตัวสีฟ้า เป็นสีฟ้าเมื่อไหร่ท่านกดทันทีเลยครับ กดคำว่าอนุญาตครับ ถ้าท่านจะแชร์ในแอป LINE ก็ให้ท่านกดเลือกไอคอนรูปแอปพลิเคชัน LINE หรือ Facebook ก็ได้นะครับ หรืออีเมลก็ได้ หรือข้อความก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ ว่าท่านจะแชร์ผ่านแอปอะไรนะครับ กดเลือกนะครับ LINE และมันบางคนจะอยู่ที่กลุ่ม หรือบางคนจะอยู่ที่แชทนะครับ หรือบางคนจะอยู่ที่เพื่อน ให้ท่านกดแชทก็ได้ หรือกดเพื่อนก็ได้นะครับ หรือกลุ่มก็ได้ พอเลือกเสร็จ พอท่านเห็น คนที่ท่านนะครับจะแชร์ให้นะครับ ให้ท่านกดเลือกนะครับ กดเลือกนะครับ ให้มันถูกอย่างนี้นะครับ เหมือนเราแชร์ ภาพแชร์ข้อมูลทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ให้ กดแชร์นะครับ ใต้ไอคอนแบตเตอรี่ หรือมุมขวาบนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็นแชร์ภาพรูปภาพให้เรานะครับ ให้เรา ถ้าเราจะแชร์เป็นแบบตัวอักษรหรือข้อความอย่างนี้นะครับ ให้เรากด แช่ตรงที่เราจะพิมพ์ข้อความนะครับ กดแช่ไว้อย่างนี้นะครับ กดแช่ให้หน้าต่าง pop-up มันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ กดวางครับ กดส่งครับ แค่นี้เองนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคงทำเป็นนะครับ หวังว่าคงทำเป็นนะครับ ถ้าท่านตั้งใจฟังท่านจะทำเป็นนะครับ มันไม่ยากอะไรเลยนะครับ ขอจบ วิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์โอ้อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ